ซึ่งถือว่าเป็นผู้ผลิตไม้ดอกไม้ประดับที่สำคัญแห่งหนึ่งที่นี่รวบรวมพันไม้ในกลุ่มของสับปะรดสี
ครับคือสับปะรดสีเนี่ยจริงๆที่มันแบ่งกัน ใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีคือประเภทโชว์ดอกนะฮะกับพวกที่เขาโชว์ต้นโชว์ใบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ของผมนี่จะจะจะมาทางด้านโชว์ต้นโชว์ใบนะฮะซึ่งก็จะมีกลุ่มใหญ่ๆอยู่ก็คือพวกแอคเมีย แล้วแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นอะคันทาเลียนะฮะแล้วฝั่งนู้นนะก็จะเป็นนีโอฮะ
ที่มาสะสมแล้วผลิตอยู่ในจำนวนมากๆเนี่ยวัตถุประสงค์จริงๆเพื่อไปใช้งานในลักษณะไหนกันบ้าง
พวกนีโอที่เป็นสีๆเนี่ยนะฮะมันก็จะมีเป็นที่ที่เขาทำเป็น pot plant นะฮะ
ค่ะ
เล็กๆอะไรเงี้ยหรือใหญ่ก็ได้นะฮะแล้วก็นีโอนี่ก็จะมีบางชนิดซึ่งเอาไปไปเป็นทำเป็นจัดสวนได้ฮะ ซึ่งมันจะจะออกแดดได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วพวกไฟบอลพวกเล็กๆแขวนพวกนี้มันก็จะเป็นเป็นแขวนก็ได้ เกาะต้นไม้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะจะเอามาเป็นคลุมดินจัดสวนอะไรก็ได้ฮะ ส่วนพวกแอคเมียเนี่ยก็จะเป็นพวกที่ถ้าถ้าต้องการนี่เป็นเป็นสวนที่ open หมายถึงว่า อยู่กับหินอยู่อะไรที่อยู่โล่งๆได้ฮะนี่ก็จะสู้สู้แดดได้แต่ว่าก่อนที่เราจะไปออกแดดนี่ไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราต้องฝึกมันก่อนหมายถึงว่าถ้าเราอยู่อย่างนี้เราออกแดดเลยเนี่ยมันจะสู้ไม่ไหวเวลาแดดจัดใช่ไหมก็ต้องขยับเอาเข้าออกมาอยู่ ให้ได้รับแดดเช้าสักครึ่งวันอะไรเงี้ยให้ค่อยๆฝึกไปอาจจะชักสองอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยพอเขาเริ่มชินแล้วเนี่ยเราถึงจะเอาออกไปใช้งานได้ เพราะฉะนั้นเวลาจะออกไปจัดสวนเนี่ยต้องไปดูสภาพก่อนว่าจะจะไปใช้งานเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องดูก่อนว่าไอ้ที่ตรงนั้นเนี่ยมัน <coughs> แสงมันยังไงใช่ไหมเราจะได้เลือกชนิดให้ถูกกับกับสภาพนั้นนะฮะแต่ถ้าถ้าเป็นถ้าอยู่ใน <coughs> ในโรงเรือนอย่างนี้นะฮะก็ก็ไม่เป็นไรอะไรก็ได้เข้ามานะฮะแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ว่าบางทีถ้าต้องการแดดเยอะเนี่ยสีมันสีมันอาจจะไม่เต็มที่หรือไม่ก็ฟอร์มมันอาจจะยืดไปหน่อยอะไรอย่างนี้ฮะก็ก็ต้องดู <laughs> แล้วแต่ชนิด
คุณเปียกก็เป็น บุคคลหนึ่งนะคะซึ่งถือว่าเริ่มต้นจากนักสะสมแล้วก็ในปัจจุบันก็เป็นผู้ผลิตแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็แนะนำในเรื่องของการใช้ประโยชน์ด้วย คุณเปียกซึ่งถือว่าเป็นผู้ผลิตไม้ดอกไม้ประดับที่สำคัญแห่งหนึ่งของพื้นที่นี้ทีเดียวในกรณีของคุณเปียกเองเนี่ยที่ต้องอยู่ในฐานะของต้องเป็นผู้ผลิตด้วยแล้วก็ต้องจัดการเรื่องของไม้พร้อมจำหน่ายด้วย
ครับ ครับ
ตรงนี้ในส่วนของปุ๋ยที่มีบทบาทอะไร
คือกระปุ๋ยที่เราใช้เป็นหลักที่ที่ใช้อยู่ที่ผมใช้อยู่ก็คือพวกออสโมโคสนะฮะ ออสโมโคสนี่เราจะใส่กับต้นไม้ซึ่งเราต้องการปริมาณเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็ใส่ที่ต้นมันนะฮะแล้วมันก็จะได้ให้หน่อไวโตไวให้หน่อไวใช่ไหมฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยกล้วยไม้ที่ที่ให้ทางใบเนี่ยฮะถ้าเราเราต้องการให้มันโตเร็วเนี่ยเราก็ใช้ สูตรเดียวกับกล้วยไม้ก็ฉีดได้แต่อาจจะเดือนละหนก็พอไม่ต้องว่าทุกอาทิตย์อะไรพวกนี้ฮะเราก็ใช้ใช้ปุ๋ยทางใบของกล้วยไม้เนี่ยก็โอเคนะแต่เดือนละหนก็พอ
แล้วนี่ในแง่ของการควบคุมแมลงศัตรูเนี่ยในพื้นที่นี้อากาศอย่าง ปักช่องตรงนี้นี่ปัญหามีมากน้อยแค่ไหน
เอ่อปัญหาถ้าถ้าเป็นแมลงนี่ก็จะมีพวกเพลี้ยนะฮะแต่ก็ไม่เยอะนะฮะเพราะว่าที่นี่ ลมมันดีฮะมันโฟลว์โฟลว์มาเรื่อยฮะเรื่องเรื่องเพลี้ยนี่จะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่จะมีที่ก็คือตั๊กแตนกินใบซึ่งจะทำให้หงุดหงิดมากเพราะเวลากำลังสวยๆเนี่ยเช้ามาช็อกเลย <laughs> มันกินใบฮะแล้วก็ เราก็ใช้ยาฆ่าแมลงเป็นนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเริ่มแมลงมาเยอะเราก็ค่อยใช้นะฮะแต่ถ้าเป็นพวก การเชื้อราการโคนเน่าต้นเน่าอะไรเงี้ยเราต้องใช้ประจำผมก็ใช้อยู่เดือนละหนนะฮะแต่บางครั้งเนี่ยถ้าถ้าหน้าฝนเนี่ยถ้าฝนมันมา แบบมันบางทีมันฉีดไม่ได้ฮะเราก็รอจังหวะถ้าฝนฝนเว้นปั๊บเราก็รีบฉีดไปเลยฮะเพราะว่าสับปะรดนี่มันจะต่างกับกล้วยไม้ตรงที่ว่าเวลาฉีดเนี่ยมันจะลงที่ใบไม่รวมที่คอแล้วรดน้ำไปหรือฝนลงมาเนี่ยมันก็จะพาลงไปข้างล่างเนี่ยใช่ไหมที่ดินเนี่ยมันก็ช่วยรักษาดีแต่กล้วยไม้นี่ฉีดไปนี่มัน
หายไปเลย
ถ้าฝนเลยฮะมันหายไปเลยฮะ
ตัวอย่างของคุณเปียกนั้นเรากำลังสนทนากันในแง่ของผู้ผลิตในเชิงธุรกิจนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม้สวยเป็นหัวใจสำคัญคนรักต้นไม้ก็อยากเห็นต้นไม้สวยนะคะเป็นตัวอย่างที่เก็บมาฝากจากการมาเยี่ยมแปลงผลิต บ้านมากไม้ที่หนองสาหร่ายปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ